ฮัลโหล
อะไร
ทำอะไรอยู่วะ
ฮะ
ทำอะไรอยู่วะ
ฮัลโหล
เออทำอะไรอยู่วะ ได้ยินปะเนี่ย
ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยดิ
ฮัลโหล
กดตีนนะวะเนี่ย
ฮัลโหลได้ยินไหม
เออ
อ้าวแล้วทำไมมีมีเสียงอ่ะ
ทำอะไรอยู่วะ
แล้วจะโทรมาถามเรื่องอะไร
เฮ้ยโทรมาเล่นๆเฉย
โอ้ กูก็ฟังเพลงอยู่กูก็ตกใจเอ๊ะเสียงใครเข้าวะ กูก็ เงื้อมาดูโทรอีกอีกเครื่องหนึ่งอ๋อ โทรมานี่เอง
ๆเออ กูนี่แหละ ไอ้เหี้ยเสียงพายุเข้าอะตอนโทรโทรมาครั้งแรกไอ้เหี้ย
เสียงแต่กูไม่ได้ยินเสียงมึงไงกูก็เลยแบบเอ๊ะเอะใจงงเลย
งง จะงงอะไร
เอาก็อีกเครื่องเครื่องที่กูไว้ทำงานน่ะมันมันเอ๋อไงเพราะว่ามันไม่ได้รี
เฮ้ย
restart เครื่องมาสามอาทิตย์แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าข้อมูลมันแน่นเกินมันใช้มันกระตุก
อ๋อ
ก็เลยมันต้อง
อ๋ออ๋อ
ไอ้สองสามอาทิตย์มันต้องรีแล้ว
อ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจกูเข้าใจกูก็เป็น <laughs> เอ้ยตอนมึงกินตอนนี้มึงกินข้าวยังวะ
ยังเลยเนี่ยไอ้เหี้ยกูไป กูไปตะกุยคอมบ้านเพื่อนมา
ไปทำเหี้ยอะไรคอมมอนเพื่อน
อ๋อ มึงก็น่าจะรู้ดีนะว่าพวกกูเล่นเกมอะไรกันอ่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้อยู่ไหนอะอยู่ที่ทำงานใช่ป่ะ
ตอนนี้กูตอนนี้กูกลับมาบ้านแล้ว
อ๋อ
มาวันนี้เขาให้หยุดยาว
โควิดโควิดรู้รู้
อืม หยุดยาว หลังสงเดี๋ยววันที่สิบเก้ากูกลับไปทำต่อ
อ๋อโอเครู้แล้ว
อืม
อืมเป็นไงบ้างไม่ได้ทำงานรู้สึกดีเปล่า
โอ้ยนอนทั้งวันเลยครับพวกคุณเอ๋ย
นอนทั้งวันกินบ้านกินเมือง เออแต่
เอ๊ะ
แต่ว่ากูมีเรื่องหนึ่งอยากจะพูดกับมึงว่ะแต่แต่มึงคงไม่ได้เล่น ติ๊กต็อก หรอกเนาะ
กูกูไม่ได้เล่น TikTok อยู่แล้วแหละ
เออคือคือ ใน TikTok ตอนนี้กำลังวุ่นวายเลยเว้ย
คุณไว้เรื่องอะไร
เออมันมีไอ้คนคนหนึ่งเว้ย ซึ่งเป็น น่าจะผู้ใหญ่แล้วอะประมาณ อาอายุน่าจะประมาณยี่สิบ ยี่สิบถึงจะ เกือบจะถึงสามสิบอะประมาณ
ยี่สิบกว่า
เออ
ยี่สิบกว่า
เออยี่สิบจะถึงสามสิบอะ ประมาณนี้แหละ
อืม
แม่ง
อืม
ทำตัวแบบน่ารังเกียจมากเลย
ยังไง
ก็คือแบบ ยังไงวะกูอยากจะส่งคลิปให้มึงดูนะเดี๋ยวกูส่งให้มึงดูทีหลังแล้วกัน ก็คือเขาอ่ะ
อืม
เขาบอกว่า อะไรวะเป็น เขาเขาเขาพูดอะไรแบบด่าเด็กๆอ่ะ ไม่เชิงว่าอันนี้หรอก
อืม
เชิงว่าด่าเลยแหละไอ้เหี้ย ก็คือเขาด่าเขาด่าเขาด่าว่า
ตายเลยไง
อะไรแบบ พวกก็พวกเธออะ เรียนไม่เก่งพ่อแม่เลยไม่รัก มันเกี่ยวกันไหมกูถามจริง
มันเกี่ยวเหรอวะ
เออมันเกี่ยวกันไหมแต่อย่างหนึ่งนะอันอันนี้อันนี้
เรียนไม่เก่งแบบกูแบบกูกูทำงานเขาไม่เห็นด่ากูวะ
เออได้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 ผมฟังก่อนคืออีกอย่างหนึ่งเว้ยก็คือมันเป็นคำคำพูดที่พีคมากแบบมันแบบ เชี่ย what อะไรวะเนี่ย ก็คือเขาบอกว่า พวกเธออะอะไรวะเป็น เป็นเด็กที่ไม่มี Wi-Fi พ่อแม่เลยไม่รัก มันเกี่ยวอะไรกัน what
ฮะ
what กูงงเลยกูสตันเลยกูได้ยินคำนี้อะอะไรเนี่ย
ฮะ Wi-Fi เหรอ
พวกเด็ก
Wi-Fi ใช่ไหมที่เขาพูดอ่ะ
เออเออ Wi-Fi เขาเขาบอกว่าพวกเด็กไม่มี Wi-Fi พ่อแม่พ่อแม่ไม่รัก พ่อแม่ไม่ซื้อให้พ่อแม่ไม่รักอะไรประมาณเนี้ย
มันจะมี Wi-Fi กันทุกบ้านเลยหรือไง โอ้โหไม่
แบบโอ้โห
ก็
ตะกะมึงโคตรป่วยมากเลยไอไอไอผู้ใหญ่คนเนี้ย
กูเอ่อคือกูแบบว่า มึงมึงมึงดูปากกูนะ
เออ
กูอยากซัดหน้า มันไส้
<laughs> หมันไปเอ้ยเดี๋ยวกูส่งคลิปให้มึงดูเดี๋ยวกูส่งส่งช่องให้ดูแล้วช่อง TikTok อ่ะกูส่งส่งให้ดูเดี๋ยวนี้แหละ
อะไรวะกูนี่งงเลยอะไรวะเด็กเด็กบ้านไม่มี Wi-Fi พ่อแม่ไม่รัก
เด็ก เออ
มันได้เหรอวะ
เออเดี๋ยวกูส่งให้ดูไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูส่งให้มึงดูนะ เดี๋ยวกูออกจากโปรแกรมนี้ได้ไหมเนี่ยโอ้ยออกไม่ได้เดี๋ยวกูค่อยส่งให้ทีหลังแล้วกัน
ส่งที่หลังแหละ
อืม
มันมันได้เหรอวะ
เออ
เด็กบ้านไม่มี Wi-Fi พ่อแม่ไม่รัก
และอีกอย่างหนึ่งเว้ย คอนเทนต์ที่พี่แกทำอ่ะมันแบบ หลุดโลกอ่ะเออ ก็ ก็ดีนะคอนเทนต์พี่แกก็ดูดีนะแต่ว่าแบบ อวดอวดรวยไปนิดนึง
แต่มันเหี้ยเกินอ่ะใช่ไหม
เออ อวดรวยไปนิดนึง แบบอวดรวยแบบจนเขาหน้ามันไส้อะ
อือ
จนจนเขามันไส้อะ
เออ
ว่าวินต้นวิวินต้น TikTok ยังดีกว่านะ ถึงพี่แกจะพูดจาแบบ
กู
แบบไม่รู้เรื่องแต่พี่แกก็ ยังดีกว่าไออีอีตาพี่คนเนี้ยอีอีตาพี่หัวโล้นเนี่ย
อืม
ไอ้เหี้ยแบบ
ถ้าเป็นถ้าเป็นกู เอ้ย กูนี่น่ะเหนื่อยใจจริง
เออ คือแบบไอ้เหี้ยอะไรวะ งงชิบเลยเฮ้ยพวกเด็กไม่มีไฟพ่อแม่ไม่รัก what ตะกะอะไรเนี่ย
ๆอืม
โอ้โห คิดมาได้ยังไงครับพี่
อืม
เพิ่งเคยพบเคยเจอ เออ แม่งยังไม่พอนะไอสัตว์คอนเทนต์แต่ละพี่ที่พี่ที่พี่แกทำแบบ คือข้าวผัดอเมริกันกูจำได้เลยข้าวเผ็ดไอ้ข้าวเผ็ดเทียเลยข้าวผัดอเมริกันอะที่พี่แกบอกอะ แม่งกินมาม่าเว้ย ข้าวผัดวันพ่อเป็นมาม่า กินมาม่าแท้ๆยังบอกว่าเป็นข้าวผัด What แล้วบอกว่าตอนนี้พี่อยู่ประเทศอเมริกาแต่แม่ง พอส่องไปรอบๆไอ้เหี้ยแม่งนะเอ้ยนั่นมันประเทศไทย What แล้วบอกว่าเห็นเห็นฝรั่งยืนซื้อปิ้งไก่กัน ฮะ What
ฮะ
กูสตันเลย
กูว่าสมองป่วยแล้วมั้งเนี่ย
เออ บางคนเขาก็ว่าพี่แกแบบอะไรวะ เป็นเอ่ออะไรเป็นเป็นโรคประสาท ว่าใช่ไหมนะ โรคประสาทปะ แบบเนี้ย
เออ fuck
<laughs> ไอ้เหี้ย และอย่างหนึ่ง อะไรนะ
the fuck
มันมีคลิปคลิปหนึ่งไว้ที่มีคนใน TikTok เขา ไม่เชิงว่าไปทวิตอ่ะมันคือมันทวิตไม่ได้อะมั้งเขาก็เลยแบบแคป แคปหน้าจออะแบบอัดหน้าจออะแล้วเอามามาพูดอะ อะไรวะที่ที่คลิปคลิปที่พี่แกบอกว่าอะไร
อืม
ถ้าจะไปอยู่ดาวเสาร์อ่ะเราต้องหาต้นไม้เว้ยต้นไม้ต้นไม้บนดาวเสาร์อ่ะสามารถกินได้เว้ยแล้วแล้วแล้วน้องคนนั้นเขาคอมเมนต์ว่าอะไรรู้ไหม พี่ครับ เอ่อดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์แก๊สครับ ไม่ใช่ดาวเคราะห์ <laughs> ไม่ใช่ดาวแบบดาวเคราะห์แบบหินอ่ะ
อืม
กูเห็นคลิปนั้นกูรู้สึกแบบ what the fuck อะไรวะเนี่ยแม่งหลุดโลกไปแล้วเว้ย
What the fuck man ถ้าเป็นกูกูก็อีหยังว่านั่นแหละ
เอออีหยังวะ ก็คือแบบเฮ้ย อะไรวะ พี่แล้วแล้วแล้วเขาก็บอกว่าพี่เป็นนักบินอวกาศพี่พี่คือเป็น นักบินอวกาศคนแรกที่ไปเอ่อเหยียบดาวดาวเสาร์ วัด
โอ้กูว่ามึงมึงมึงคงตายไปตั้งนานแล้วแหละ
เออ ดาวเสาร์
ไอ้เหี้ยแม่งคนคนแรกคนแรกอ่ะ
นักบินอวกาศคนแรกที่ไปเหยียบดาวเสาร์ วัด
คนแรกมันรวยเหรอเออกูถามหน่อยแม่งเป็นล้านล้านอ่ะเป็นหมื่นล้านล้าน
ไม่มันไม่ได้รวยไม่ได้ หาเหวหาเหวอะไรเลย คืออวดอะเข้าใจไหมอวดรวย
อืม
และอีกอย่างหนึ่งไว้ยกูเจอ กูเจอคำคำนี้กูแล้วกูปรี๊ดเลย อะไรวะ พวกเธอไม่มีปัญญากินซูชิอย่างพวกพี่หรอกมีแต่พวกมีแต่พี่เท่านั้นที่เป็นดาวติ๊กต็อกที่ได้กินอาหารหรูๆ วัด กูเห็นแล้วกูปรี๊ดเลยกูรายงานเลย กูกดรายงานทันทีเลยคลิปนั่นอ่ะ
แอด
อ่าฮะ
ซูชิ
เออ
ตามตลาดก็มีไม่ใช่เหรอวะ
ก็มี แต่เขาแต่เขากินซูชิในร้านไง
เออ ในร้าน
เออ
กูก็เคยแบบ
ใคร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 เคย
แบบเลื่อนอ่ะแบบแบบหยิบจานเลื่อนกินอ่ะ
เออ เออใครใครก็เคยกินปะ
เออ โอ้ของของพวกกูนี่กินแบบไม่อั้นของมันนี่เหี้ย เปลืองตังค์ไอ้สัตว์
โอ้อะไรวะเนี่ย
กูแค่ กูกูแค่ร้อยห้าสิบบาทอ่ะมันก็หยิบได้หลายหลายจานแล้วอ่ะ
เออ จริง
アークナイツ。
เพิ่งเล่นอะไรวะ
อ้าวได้ยินเสียงด้วยเหรอ
เออเออ
แล้วมึงดูเลย
皆さんの安全のために避難ルートと消防設備を確認中です。
กูยังไม่ได้ดูหรอก
しばらくお待ちください。
กูไม่ได้ออกจากโปรแกรม
通路内は火気厳禁です。オペレーターの皆さん、ここでの喫煙は控えてください。ご協力ありがとうございます。
ฟังเสียงมึงก็รู้นะ
อืมฟังเสียงเอาพอละ เฮียอะไรเนี่ยเออจะว่าไปมึง เคยได้ยินข่าวนี่ปะ
เอาเลย
ข่าวดราม่าเรื่องไอ้การใส่รองเท้า การแต่งตัว
กูคือคือเอาตรงๆเลยนะเขาบอกตรง
อ่ามึงอธิบายมา
กูขอบอก นะ กูขอบอกนะตรงนี้เลยนะ
อ่าบอกมา
ไอ้เรื่องรองเท้าแตะ คือมึงจะบังคับไม่ได้ คือคนอื่นเขาก็ใส่เป็นปกติใช่ปะ
อืม อืม
เออแล้วแม่งอยู่คือแม่งจู่ๆอยู่ดีๆแม่งก็มาบอกว่า ใส่รองเท้าแตะมันเฉยถ้าเกิดว่ากูเห็นแล้วจะตบ มึงมาตบกับกูไอสัตว์
<laughs> อะไรวะเขาในในในคลิปเขาบอกว่าอะไรนะ อยากใส่อะไรนะจอแดน
อย่าใส่จอแดนไปทิกยัดหน้า
อยากใส่จอแดนแล้วไปเตะหน้ามึงโอ้โหคิดได้ไงวะพูดมาได้ยังไง
อืม นี่ แอดมึงดูปากกูนะกูอยากโดน
<laughs> กูอยากโดนเหมือนกัน มันจะเป็นยังไงวะรองเท้าผ้าใบอ่ะ เออเนาะ แต่ แต่ไอ้ดราม่านี้มันก็จบจบจบได้สวยนะ ก็คือเขาทำคลิปออกมาขอโทษแล้วแหละกูเข้าไปดูแล้วก็
คือแม่งคือคือมึงอยู่ดีๆมึงมา มาบังคับกับเขาอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ได้ไอ้เหี้ย
เออ
แม่งมาบังคับซะเหี้ยเลยอะ
<laughs>
เรื่องท้าแต่
อันนี้เป็น
อ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึง
任務ですか、上官。
อ่า
ไอ้กัมพูชาน่ะยัง ยังจำมึงเห็นดราม่ากัมพูชาได้ไหม
อ่า
ที่ที่มันไปพูดด่าเหยียดเหยียดคนไทยที่ชายกับชายแต่งงานอ่ะ
อ่าฮะ
เออ มึงก็น่าจะรู้นะว่าคนไทยนักเลงคีย์บอร์ดเบอร์หนึ่งอยู่แล้วอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มึงก็รู้อยู่ว่าคนไทยปากแซบขนาดไหนอ่ะ
ไม่ไม่มีใครเถียงคนไทยชนะได้หรอกไอ้เหี้ยดูทรงแล้ว
บอกเลยว่า มึงอย่าเถียงคนไทยถ้ามึงเถียงคนไทยเมื่อไหร่มึงจะโดนทัวร์ลงทันที
จริงอันนี้เรื่องจริง กูก็ยังแบบ
ไอ้ คนไทยคนไทยนักเลงคีย์บอร์ดปากแซบอยู่แล้ว
เออกูก็ยังแบบระแวงอยู่ไอ้เหี้ยเพราะถ้ากูทำคลิปอะไรที่มันไม่ถูกใจคนไทยไปแล้วมึงจะโดนโดนดราม่าจะโดนลงทัวทัวร์ลงไหมเนี่ย
มึงคือกูบอกแล้วมึงโดนปากแซบทันทีแล้วมึงทำอะไรไม่ถูกใจครับ
เออ เออตอนนี้อาบน้ำยังอะ
ฮะ ยังเลยไอ้เหี้ย มาปุ๊บกูก็ลงที่นอนทันที
เหี้ย เร็วเกิน อาบน้ำไป
ปกติกูเป็นปกติกูเป็นคนอาบมืดไงอาบดึก
เฮ้ยอาบดึกไม่ดีนะ
ทำไม
ผีไงผีหลอก
แอบมึง มึงยังกลัวอยู่ อายุก็เยอะแล้วนะเว้ย
สิบแปดแล้วนะ เออ เออกูยอมรับว่ากูกลัวนะเออกูยอมรับว่ากูกลัวผีนะ
มึงยังกลัวอีกเหรอ
กูเป็นคนที่กลัวผีขึ้นเข้าเส้นเลยแหละ แต่แปลกนะเว้ย
กูอยากไม่อยากจะนึกสภาพถ้าเกิดว่าบ้านมึงมีสองชั้น
กูเป็นคนที่กลัวผี
กูไม่อยากจะนึกสภาพถ้าบ้านมึงมีสองชั้นนะ
คือแบบกูกูกูนอนด้านล่างอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดว่ามึงยิ่งนอนบนบ้านอ่ะกูไม่อยากนึกถึงสภาพเลยเวลามึงขึ้นบันไดอ่ะแล้วปิดไฟอ่ะ
เออ คือคือกูจะบอกอะไรให้
คือมึงจะปิดไฟแล้วมึงจะวิ่งพรวดเลยใช่ไหม
เออคือจะบอกอะไรให้เลยเว้ย กูอ่ะถึงจะเป็นคนที่กลัวผีอ่ะแต่แม่งก่อนนอนอ่ะกูชอบกูชอบฟังเรื่องผีก่อนนอนเว้ย ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร <laughs> ชอบฟังเรื่องผีก่อนนอน
อีเหี้ย
เออมันมันก็เป็นความแบบ อะไรวะแบบ แบบมันตรงกันข้ามกันอ่ะเออ มึงกลัวผีแต่มึงฟังเรื่องผี โคตรเหี้ยเลยอะ
ผีแต่มึงฟังเรื่องผีเออแปลกเนาะ
เออ เออแปลกแปลก กูดิกูกูทำอะไรแปลกๆเนี่ย
เคยก็ผีแต่ฟังเรื่องผี
อืม
จีจี จีจี จีจี
เออ <laughs>
กูว่า genius
Genius
จี จี มาก
อืม
ถ้าถ้าเป็นมึงกูก็เคยเป็นมึงนั่นแหละแต่ว่ากูเริ่มเลิกกลัวตั้งแต่อายุสิบหกแล้ว
อ๋อ ไอ้เหี้ยกูกลัวมาตั้งแต่ หนึ่งขวบแล้วมั้งไม่ไม่โอ้หนึ่งขวบก็เกินไป
แอด
ประมาณประมาณปหนึ่งปสองกูกลัวแล้วแหละ
แอด มึง แอด
นะ
มึงมึง มึงต้องถ้าเกิดว่ามึงมาอยู่กับกูอ่ะมึงรับรองมึงได้เลิกกลัวแน่นอน
ทำไมวะ
เพราะว่ากูจะใช้วิธีแกล้ง <laughs> เอาจนแกล้งจนไม่หายกลัวกูบอกเลย
มึงแกล้งมาดิเหี้ยกูรองเท้าฟาดหัวเลยเหี้ยกูวิ่งไล่ฟาดเลยแหละ
มึงแกล้งกูเลย
เอาจริงไอ้เหี้ย
ถ้าเกิดกูถ้าเกิดว่ากูแกล้งมึงจะบอกว่ามึงแกล้งกูทำไมอะไรกูกลัวอะไรอย่างเงี้ยเลย
กูโยนรองเท้าใส่เลยไอ้เหี้ย
ถ้าเกิดกูแกล้งมึงจะตกใจมันจะขนาดไหนวะ
เฮ้ย บาจี้
กูกูบอกแล้วกูโดนกูโดนหนักของมึงอีกกูโดนแกล้งไง โดนแกล้งกูหายกลัวไอ้
สัตว์ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ
อืม
ความยาวได้เยอะแล้ว รู้ไหมเนี่ยว่ากูอัดคลิปเนี่ย
อืม ฮะ
กูอัดเสียงเนี่ย <laughs> โอเคโอเค ความยาวอัดเสียงก็พอดีแล้วโอเคบายเจอเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน
ไอ้
โอเคไปละบายบายจุ๊บจุ๊บ